ทำยังไง Messenger โทรออกไม่ได้ ค่ะก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ ในวันนี้ก็จะพาทุกท่านมาแก้ไขปัญหาที่ว่าแอป Messenger ของเราเนี่ยโทรออกไม่ได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นโทรแบบเสียงหรือว่าโทรวิดีโอคอลเนาะคือมันโทรออกไม่ได้ ถ้าหากว่าใครที่กำลังเจอปัญหาแบบนี้เนี่ย เดี๋ยวเรามาลองทำตามนี้ค่ะ เผื่อจะสามารถแก้ไขปัญหานี้ได้เนาะ อันดับแรกให้เราเข้าไปที่การตั้งค่า จากนั้นเลื่อนขึ้น หาคำว่าแอปพลิเคชัน และการอนุญาต เมื่อเจอแล้วกดแตะเข้าไปค่ะ เลือกตัวจัดการแอป รอสักครู่ ทีนี้นะคะก็ให้เราเนี่ยหาแอป Messenger นะ หาแอป Messenger ถ้าเจอแอป Messenger แล้วให้กดแตะเข้าไปค่ะ จากนั้นนะคะหาคำว่าที่จัดเก็บข้อมูลภายในเครื่อง หาคำว่าที่จัดเก็บข้อมูลภายในเครื่อง กดแตะเข้าไปค่ะ ทีนี้มันก็จะมีล้างแคชล้างข้อมูล อันดับแรกเลยนะ จะให้ทุกคนกดคำว่าล้างแคช จากนั้นก็กดแตะล้างข้อมูลได้เลยค่ะ แล้วก็กดยืนยันตกลงนะคะ ทีนี้พอเราล้างข้อมูลเสร็จแล้ว ก็ให้เราเนี่ยเข้าแอป Messenger แล้วก็ทำการเข้าสู่ระบบ Messenger ให้เรียบร้อยนะคะ ทีนี้ก็ให้ท่านผู้ชมเนี่ยลองกดโทรออกซะ อันนี้ก็เป็นวิธีแก้ปัญหาเบื้องต้นนะคะสำหรับ Messenger โทรออกไม่ได้ และในวันนี้ขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ